เย้ โอ้ ลึกเปล่าวะ เฮ้ยลึกนี่หว่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel dbigbike นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Enduro Park ชลบุรีนะครับ มาเรียนขี่ Enduro Basic Level 1 เลย โดยจะใช้รถคันข้างหลังที่จอดอยู่นะครับ BMW R1250GS มาเรียนรู้ในระบบต่างๆ การบังคับ control Enduro พื้นฐาน เพราะว่ารู้สึกว่าผมเริ่มสนใจด้านนี้แล้วเริ่มอยากจะต้องเริ่มเรียนเริ่มจริงจังกับด้านนี้ รู้สึกว่าเริ่มสนุกนะครับจากที่ล่าสุดที่ไปมา เพราะเรื่อง Enduro ไว้ใจผมได้เลย ถ้า <laughs> เกิดใครติดตามมาหลายๆคลิปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่า วันนี้จะมีสถานีอะไรอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมกล้องติดหมวกกันน็อกเหมือนเดิมไปเราไปดูกันเลยดีกว่า
ผมกดขวาเห็นไหมครับ รถยุบขวาเลย นะครับไม่ได้ใช้มือกดแฮนด์เลย นะครับ กดขวารถยุบขวา กดซ้ายรถยุบซ้ายนะครับกดขวารถยุบขวานะครับนี่คือวิธีการกดย่อตัวพอเรายืดเห็นไหมครับโช้คอัพยืดตาม ย่อและยืดตัวขึ้น นะครับส่วนร่างกายของท่อนบนแขนก็จะขยับไป ทิศทางฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าทำเป็นแบบความคุ้นเคยหรือ ภาษากายง่ายๆผมเชื่อทุกท่านเคยปั่นจักรยาน นะเหมือนเรายืนโยกจักรยานเลยครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรายืนโยก กลับกลายเป็นว่า ร่างกายของเราก็จะเป็นเอาไซด์ไปอัตโนมัติ เพราะเรายืนโยกส่วนในทิศทางฝั่งตรงข้ามนะครับใช้ความเร็วที่เหมาะสมการมอง ให้ไกล เมื่อมองให้ไกลทุกท่านจะทราบแล้วว่าระยะที่เราจะเข้ากรวยเนี่ยอยู่ระยะขนาดไหน
อันนี้เริ่มในส่วนการ warm up นะครับ วันนี้ track อากาศกำลังดี เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเปียกมาเลย แล้วก็วันนี้แดดแบบไม่ค่อยแรงมาก ความสำคัญผมว่าเมื่อกี้นั่งบีฟนะครับ ประมาณน่าจะร่วม2ชั่วโมงได้ คำว่า enduro กับ on road บนถนนเนี่ย ผมว่ามัน คนละ feel กันเลยนะ ด้วยความที่ ท่าทางของ enduro เนี่ย ผมว่าต้องทำท่าที่ถูกต้อง เพราะว่า เหมือนเราต้องทำไงก็ได้ให้ เราต้องยกขาตามกันหรือเปล่า ทำท่าไงก็ได้ให้ขี่สบายโดยที่ ไม่สูญเสียพลังงานให้มากที่สุด ท่ายืนเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ทั้งยืนทั้งย่อ เอาผมเมื่อกี้พอนั่งดูพอเห็นภาพปุ๊บผมรู้เลยว่าทำไมปกติผมขี่ enduro แล้วเหนื่อยจัง ด้วยความที่ย่อเนี่ยเราย่อแบบ squat นะครับ ซึ่งมันไม่ถูกต้อง มันต้องย่อในท่าที่แบบ เราสบายกว่านี้ นี่ผมตอนนี้ผมเอาขาขึ้นมาวางท่าเดียวกับ instructor คันข้างหน้านะ อาจารย์คันข้างหน้าเลยนะครับ นี่ ฝึกความคุ้นเคยกับตัวรถ เฮ้ยโหเอาขาไปอย่างนี้ไม่ไหววะ <laughs> วันนี้ผมใส่รองเท้า enduro นะไม่เคยขี่ไม่เคยใส่รองเท้า enduro เลย มันเหมือนเข้าเฝือกเลยนะยังไม่ชิน เอาเท่าที่เราไหวแล้วกัน เห็นไหมอันนี้คือท่าทางที่แบบเราต้องสบายๆสำคัญคือ enduro ต้องไม่เกร็งนะครับ ห้ามเกร็งขาห้ามเกร็งแขนคือ มันก็ไม่เชิงไม่เกร็งนะแต่คือทำไงก็ได้อย่างที่บอกว่า ให้เราไม่สูญเสียพลังงานให้มากที่สุดนะครับอุ้ย <laughs> ท่านี้ไม่ไหว <laughs> ผมยังไม่เซลว่า อันนี้คือนั่งคุกเข่าเลยนะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญที่สุดผมว่าท่าทางก็คือเรื่องการ balance ตัวรถนะครับ off road กับ on road มันจะต่างตรงที่ว่าอย่าง on road เนี่ย ยกมือ on road เนี่ยมันจะเป็น มีความเร็วนะครับ แล้วก็ มันมีแรงเหวี่ยงแรงอะไรที่ มันจะเป็น feel ที่ต่างกับ off road ตรงนี้ off road จะเป็นความเร็วต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นการ balance การถ่ายน้ำหนักเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพื่อให้รถมัน ไปได้ในความเร็วต่ำนะครับ พับโค้งในความเร็วต่ำซึ่งมันจะสวนทางกันเลยแหละเอาจริงๆนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผมตอนแรกที่แบบ ยังไม่เข้าใจคือการเทถ่ายน้ำหนักเวลาสำคัญคือไหล่กับแฮนด์ต้องไปทิศทางเดียวกันนะครับ ถ้าสะบัดแค่ข้ออย่างเดียวอ่ะ มันจะทำให้การกระจายน้ำหนักไม่ถูกต้อง เหมือนต้องเลี้ยวเนี่ยอย่างนี้ผมเหมือนเลี้ยวเอี้ยวทั้งตัวนะไม่ได้หันแค่หมวกกันน็อกนะครับปกติเวลาขี่ผมจะคุ้นเคยแค่เราบิดแค่แฮนด์แล้วก็หักคอเลี้ยวอย่างเดียวใช่ไหมอันนี้คือเนี่ยผม เข่าซ้ายแทงถังเลยนะครับ เข่าขวานี่ล่นมาเกือบข้างหลังเลย แล้วก็ตูดเราจะหย่อนๆมาฝั่งซ้ายหน่อยอาจจะไม่เนี่ยต้องดูภาพ อาจารย์ด้านหน้าจะเห็นภาพมากกว่า แต่ GS นี่คุมง่ายเหมือนกันนะเนี่ย balance มันดีมากเลย นี่ขนาดขับความเร็วอยู่ประมาณ10กว่าเองนะ <laughs> วงเลี้ยวเรายังกว้างกว่าเขา
แล้วอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าต่างนะครับแล้วระหว่างคำว่า off road กับ on road on road บนถนนเนี่ยเราจะรู้สึกได้เฮ้ยยางมัน grip ดีนะ เข้ากับพื้นถนนนะครับ ยางยิ่งร้อนเรายิ่งแบบgrip กล้าที่จะเทโค้งนะครับ แต่พอมาเป็นคำว่า off road เนี่ยวิ่งบนหญ้าวิ่งบนดิน วิ่งบนกรวด บางทีวิ่งบนโคลนนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยล้อมันจะสลิป ล้อหน้าเสียการยึดเกาะนะครับ ล้อหลังดิ้นไปดิ้นมา มันก็จะเป็น feeling ที่มันต่าง มันก็เลยทำให้การบังคับ control รถมันอาจจะต่างนะครับ
อ๋อ นี่เหมือนเอาเป็น trail อ่อนๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องความกลัวด้วยแหละ ผมชอบเฮ้ยอย่าบอกขึ้นเนินอ๋อโอเค <laughs> เวลาเจอหญ้าสูงเราจะแบบเฮ้ยมีหลุมมาวะจริงๆพอเรายิ่งไปกลัวเรายิ่งไปเก่งนะครับมันก็จะ เหมือนหมดพลังไปกับส่วนนั้นไปด้วย แล้วก็สายตามองให้ไกลผมมาติดมองใกล้แล้วยิ่งกลัวยิ่งมองใกล้นั่นแหละ ยิ่งเจอหลุมยิ่งมองหลุมนั่นเลยลงหลุมนะครับ สำคัญเรื่องสายตาสำคัญที่สุด พอผมยืนเป็นแล้วผมรู้สึกว่า มันผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยเนาะ ก่อนหน้านี้ผมจะไปติดว่าไปยืนเหมือนอะไรรู้ไหม ยืนเหมือนสควอตที่ผมบอกนะครับ ลองปรับท่ายืนปุ๊บรู้สึกขี่สบายขึ้นเยอะเลยไม่เกร็งเลยนะไม่ปวดแขนด้วย ก่อนหน้านี้ผมจะไปยืนแบบสควอตทำให้พอขี่นะ มันเหมือนพอเราเกร็งขาปุ๊บมันก็จะเกร็งแขนไปอัตโนมัตินะครับ มันก็เลยทำให้แบบเมื่อยล้าไปหมดเลย แหมได้เรียนแล้วรู้สึกดี อันนี้จะเป็นคอร์สของทาง Motorrad นะครับที่จริงๆทางลูกค้า BMW Motorrad ก็สามารถมาเข้าเรียนได้นะมาเช่ารถเขาขี่ได้ เป็นกิจกรรมที่ดีเลยครับจะได้เขาเรียกว่าจะได้รู้จักของเขาเรียกว่ารู้จักรถ ของเราได้มากขึ้นนะครับ ผมมักจะเจอเนี่ยจริง BM เป็นรถที่เทคโนโลยีสูงมากเลยนะโอ้ยลื่น แต่ บางคนจะคิดโอ้ยเราต้องขี่โหมดโปรเพราะเราเก่งแล้ว จริงๆต้องใช้ความเข้าใจในตัวรถกับระบบมากเลยนะครับถ้าเราจะขี่โหมดโปรได้โหมดโปรคือเราต้องโปรนะครับ ซึ่ง รถมันฉลาดมากจริงๆอะ โดยเฉพาะ BMW GS นี่คือแบบ ขึ้นชื่อว่าเป็น King Adventure แล้วนะ ทุกคนให้คะแนนว่าแบบ อยากจะขี่รถรอบโลกสักหนึ่งรอบหนึ่งอะ GS จะเป็นตัวเลือกแรกๆเลยดีกว่า ทั้งความทนทั้งความถึกแล้วก็ ระบบ การช่วยเหลือการขับขี่นะครับ บอกฝึกขี่ enduro นี่ไม่ต้องเข้าเกียร์ว่างเลยนะครับ เตะลงเลยเพราะว่าทางมันจะบางทีเราจอดในที่ลาดชันถ้าเกิดเราเข้าเกียร์ว่างโอกาสล้มมันจะมีนะครับ
อันนี้คือสถานีสลาลอมนะครับ ก็คือ instructor เขาจะฝึกเหมือนว่าให้เราใช้การกดเท้าลงไปในทิศทางที่เราจะเลี้ยวนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายแล้วกดขาไปทางซ้าย กดเหมือนทิ้งน้ำหนักลงไปฝั่งซ้าย เพื่อให้รถมันเอียงมาทางฝั่งซ้ายนะครับ เราจะเทขวาแล้วก็กดน้ำหนักมาทางขวา โดยที่เราแค่ประคองแฮนด์อย่างเดียว แม่ เขาทำเหมือนง่ายนะครับ แต่จริงมันไม่ง่ายหรอก <laughs> เนี่ยแล้วก็มีการถ่ายน้ำหนักนะแต่ภาพอาจจะดูมุมไกลนิดนึงนะครับถ้าขี่ยืนสบายๆเราต้องหลบเขา
ครับ สิ่งที่เอกยังคงเน้นย้ำเลยก็คือ นิ้วทั้งสองข้างนะครับ อยากให้ทุกท่านเพื่อนๆทุกท่านเนี่ย standby ไว้เลย
ต้อง
เอ๊ะรถเราเร็วเกินไป เราตัดคลัตช์เข้ามาได้
ตัดคัด
ประมาณนี้ รถเราช้าเกินไปปล่อยคลัตช์ออกนะครับทำให้รถมีการลื่นไหล แล้วก็การ control รอบกำลังเครื่องยนต์ที่ดีไม่ควรจะตัดแล้วปล่อยตัดแล้วปล่อย ดึงเข้ามาใช่ล็อกมันไว้เอ๊ะช้าเกินไปค่อยๆปล่อยออกไปนะครับ เพื่อไม่ให้รถเกิดอะไรครับ แรงกระชากของเครื่องยนต์
กระชาก ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันนะครับ ออกไปทีละท่าน
กดน้ำหนักไปทางขาขวากดน้ำหนักขาซ้าย กดน้ำหนักขาขวา กดน้ำหนักขาซ้าย
ก็กดนะครับแล้วก็ดึงร่างกายออกด้านนอกมา
กด
ตอนนี้ สิ่งที่เอกเห็นก็คือ
ครับ
นะ control เครื่องยนต์โอเคแต่แค่
ครับ
feeling ของ position นะครับคราวนี้ ลองยืนบนรถเลยครับ สมมติกดเท้าซ้ายพอเรากดเท้าซ้ายเห็นไหมครับเห็นไหมแล้วก็ นี่อย่างนี้แล้วก็ยืดตัวขึ้นกดเท้าฝั่งโน้นแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
ครับอ๋อ
นะครับเราต้องดึงสะโพกออกไป
ครับ
นะครับสมมติเอาละ เอกจับรถตั้งตรง
ครับ
กดเท้าซ้าย
กดเท้าซ้าย
ใช่ปึ๊บ กดเท้าขวา ลักษณะประมาณเห็นไหมครับ
ครับ
รถมันจะทรงตัวได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวลองใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็สายตาพยายามมองไปข้างหน้า
ครับ
อย่างน้อย 2-3 กลวย
ครับ
นะครับจะทำให้กะระยะได้ง่าย
ครับก่อนครับ เหมือนขี่วันนี้ผมไม่ค่อยเมื่อยแขนแล้วนะ แต่ก็ยังท่ายังแบบเหมือนต้องค่อยๆปรับนะครับ แต่ยังแอบกลัวพื้นที่มาเป็นเลนๆนะรู้สึกเหมือนจะลื่น เฮ้ยล้อหลังดิฟ เฮ้ย เฮ้ยแต่มันไปได้เว้ย นี่ตอนนี้ผมขับเป็นโหมด enduro เฉยๆนะครับ traction control เลย ยังเปิดไว้อยู่ โห
โอ้เมื่อกี้ traction control มันคุมช่วยผมเร็วไหม เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เป็นก่อนหน้านี้เมื่อกี้ต้องล้มแล้วนะ อุ๊ย ลืมกำคัด นึกว่าเขาเกี่ยวว่า เกือบละเกือบละเกือบมีคอนเทนต์ละ เสน่ห์ของ GS ในตัว 1250 อีกตัวหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ เป็นเครื่องยนต์ที่แปลกกว่าชาวบ้านบางคนอ๋อบ็อกเซอร์รู้มานานแล้วแต่ ถ้าเป็นภาษารถยนต์ ในตัว R1250GS เนี่ยเขาใช้คำว่า torque ท่วมแรงม้านะครับ แรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ประมาณโห เดี๋ยวขอไต่ก่อน <laughs> แรงม้าสูงสุดอยู่ประมาณ130กว่าตัวนะครับ บางคนบอกโอ้ยทำไมดูไม่เยอะแต่จริงๆคือสำหรับ off road หรือ touring อ่ะมันถือเหลือๆแล้วแหละแต่ถ้าเราดูในรอบที่มาเนี่ยมันมาในรอบที่ต่ำนะครับแต่คำว่า torque ท่วมคืออะไร แรงบิดหรือ torque นะครับ torque มาที่140กว่านิวตันเมตรนะครับในรอบต่ำ ซึ่งสังเกตนี่ผมขับเนี่ยผมไม่ แทบไม่เปิดคันเร่งเลยดีกว่า ใช้คลัตช์เลี้ยงอย่างเดียว torque มันมารอแล้วทำให้เราขับง่ายบังคับ control สบายนะครับ และด้วยความที่เครื่องยนต์บ็อกเซอร์เนี่ย มันจุดศูนย์ถ่วงต่ำก็เลยทำให้ balance รถมันดีคุมง่ายนะครับ แล้วอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วย เยอะจนเมื่อกี้ผมนึกว่าเมื่อกี้น่าจะได้มีคอนเทนต์แล้ว <laughs> ผ่านมาได้เลย สำคัญคือผมว่าอีกจุดหนึ่งนะที่ผมเหมือน แอบจะ รู้สึกได้คือการบังคับแฮนด์นะ ต้องปล่อยแฮนด์สบายๆ คือถ้าเรายิ่งไปเก่งแฮนด์สู้นะ เราจะยิ่งเหนื่อยแล้วก็ มันจะทำให้ล้มง่ายนะครับ พอเหมือนเริ่มขับเริ่มคุ้นน้ำหนักคุ้นอะไรเนี่ยตอนนี้ล้อหลังก็เป๋ไปเป๋มาเรา เริ่มไม่กลัวนะแรกๆก็เริ่มกลัวแต่พอรู้ว่าระบบรถมันเอาอยู่อะ เลยทำให้ขับเราไม่ค่อยเครียดนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับคือเรื่องการหายใจ เราจะหมดแรงถ้าเกิดเราไม่หายใจนะครับ บ่อยครั้งที่กลัวซึ่งผมมาเป็นเลยเวลายิ่งเจอเลนเจออะไรที่เราไม่มั่นใจจะเข้าแบบอึ๊บกั้นใจนะครับนั่นแหละจริงจะทำให้เรายิ่งหมดแรง แล้วก็หน้ามืดนะครับสำคัญคือเราต้องเลี้ยงออกซิเจนเข้ามาในปากในปอดไม่ใช่ในปาก ในปอดให้ได้มากที่สุด เพราะว่า รถมันแค่เขาเรียกว่ารถมัน หมดกำลังก็ต่อเมื่อน้ำมันหมดนะครับ หมดเลยก็คือหมดแต่ของเรามันจะค่อยเหนื่อยค่อยๆล้าไปเรื่อยๆผมไม่ใส่โม่งเลยนะเพราะใส่โม่งมันจะเหมือนยิ่งไปบล็อกลมหายใจ โอ้ยทางนี้แม่ง หายใจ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  โอ้ย โอ้โหทำได้เว้ย โอ้ย
เบรกหลังอย่างเดียวไม่มี
อันนี้การลองเบรกหลังเดียวแบบไม่มี ABS นะครับ ล้อลากยาวเลย อันนี้จะลองแบบมีระบบเบรก ABS นะครับ นิ่งเลย
ระยะไม่ต่ำ สิ่งที่ต่างกันคือ ภาพในการเคลื่อนที่ของรถ คือข้อดีของ ABS
อันนี้การลองเบรกหน้า ABS นะครับ สั้นกว่าเยอะเลย สถานีนี้จะเป็นการทดสอบการเบรก ของ BMW นะครับ หรือเบรก dynamic ที่ เมื่อกี้ instructor บอกว่าให้ กำเบรกกำคลัตช์พร้อมกันเลย แบบ fully นะครับ กรณีที่เบรกฉุกเฉิน ในพื้นโคลน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ คือ หลายคนจะจำภาพว่าเอ้ยเราต้องใช้ engine brake นะครับ แต่ ตัวนี้คือระบบเบรกมันฉลาดมากๆ ฉลาดชนิดที่ว่า engine brake เนี่ยมันเป็นตัวทำให้เบรก เสียเขาเรียกว่า เพิ่มภาระให้กับตัวระบบเบรกนะครับ คือใช้เบรกแบบล้วนๆเลย จะเนียนกว่านะครับให้ลองขับเอาใช้ความเร็วตามที่เราสบายใจนะครับ แล้วก็กำเบรกหน้า แล้วก็กำคลัตช์แบบ fully นะครับ แบบฉุกเฉินเลย ไม่ต้องใช้เบรกหลังด้วย ดูว่าการรถจะเป็นยังไงนะครับ แต่นี้ต้องย้ำว่าเฉพาะ BMW R1250GS ตัวนี้นะครับ ที่เป็นระบบเบรกตัวนี้ โห เมื่อกี้ผมกำเบรกหน้าและกำเบรกหลังเอ้ยเบรกหลังไม่ได้ยุ่งนะครับ แล้วก็กำคลัตช์แบบ 100% เลย อาการรถนิ่งมาก โอ้โห ดูเด สุดยอดเลยวะ เมื่อกี้เราลองเบรกในพื้นราบนะครับ แต่นี้จะลองเบรกในพื้นลื่น เป็นระบบเบรกเหมือนกัน
ซ้ายไปนะครับ แล้วก็วนซ้าย อย่าเลยไปตรงนั้นนะ
นั่นหลุมหรือเปล่า
ถล่มทรายดูดนรกนะครับ ให้ขับซ้ายมากๆฉะนั้น เริ่มต้นที่ความเร็วต่ำก่อนเนาะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับ เออ เออทำไปเล่นไป เริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว โอ้ย
วิธีการยกรถขนาดใหญ่ๆนะครับ แน่นอนแล้วส่วนมากในขณะที่เราขับขี่ไม่ว่าจะเป็นความเร็วต่ำนะครับ ส่วนมาก off road เนี่ยจะความเร็วต่ำซะมากกว่านะครับ หรือแม้กระทั่งในพื้นที่ลานจอดรถนะครับ ส่วนมากในการขี่แน่นอนแล้วรถคาเกียร์ นะครับ ในกรณีที่ รถ ล้มในขณะที่ไม่ได้คาเกียร์ผมแนะนำให้เข้าเกียร์ก่อน นะครับ อาจจะใช้มือหมุนหรือลองเช็คนะครับคาเกียร์ การยกรถขนาดใหญ่เนี่ยจะมีสองรูปแบบ 1. ยกจากด้านหลัง และยกจากด้านหน้า นะครับเอาสะโพกพิงไว้ 1 2นะครับสะโพกนะครับ ยึดติดกับตัวรถอยู่ เราจะไม่ได้ยกด้วยกำลังจากแขนหรือหลัง ในการยกผมแนะนำให้ยกในแนว ดึงขึ้น 90 แล้วก็ค่อยดันออกไป ถ้าหากว่าเราถอยหลังยกเกิดอะไรขึ้นครับ ใช่นะครับ ดึงขึ้นมาในแนว 90 และ ดันมันออกไป
จับ pedal bar จับ pedal bar เท้าเหยียบเนินที่สูง เท้าเหยียบพักเท้า มือล็อกเบรกหน้าไว้
เหยียบลอง ปึ๊บ
แล้ว
นี่เปลี่ยนทิศทางเลี้ยว
อ๋อขยี้ออกมา
ใช่ฮะ
เพื่อนไม่รักกูไม่กลัวแล้วเว้ย
ผมว่าทำให้เพื่อนรักง่ายกว่า
ทำให้เพื่อนรักง่ายกว่า
ไหลลงด้วย engine ครับ
โอเคเออไม่ยากอย่างที่คิดนี่หว่า อันนี้สถานีแรกคือเขาให้เหมือน เรามีรันเวย์ให้ขึ้นนะครับ ให้มีที่ลาดให้เหมือน take ก็ขึ้นไป แล้วก็ไหลลงมาด้วย engine brake นะครับ แต่เดี๋ยวลองเขาบอกสองรอบปุ๊บ ให้ลอง tail ลงมันจะยากขึ้นหน่อย แต่คือถือว่าเป็น basic พื้นฐานนะครับ ในช่วงขาลงนะ downhill Instructor จะย้ำตลอดนะครับครูฝึกจะย้ำตลอดว่าให้เชื่อมั่นในระบบ ถ้าคิดว่าเราจะล้มมันจะล้มแน่นะครับ แต่คิดว่าเราพยายามทำ balance รถให้ดีที่สุด เดี๋ยวตัวรถเนี่ยมันจะแต่งเอง นี่ผมขับอยู่ในโหมด Enduro ที่เป็น default เลยนะครับ Traction Control ABS เปิดตาม default หมด ซึ่ง ต้องใช้คำว่ามันคุมให้เราได้ฉลาดจริงๆ ขานี้ก็จะให้ลงแบบลองค่อยๆ trail brake ลงนะครับ
คันเร่งกำคลัตช์ position ค่อยๆใช้เบรกหน้าหยอดลงไป
อันนี้คือกำคลัตช์นะครับ กำคลัตช์แล้วก็ใช้เบรก trail ลงมา เอ้ยก็ไม่ยากนี่หว่า <laughs> แม่ชิวแล้วชิวแล้ว โคตรชันเลย
สวยถอยตัวข้างหลัง
ชิว ชิวชิว โอ้ยมันโคตรชันเลยอะ แต่รถแม่งนิ่งมาก หลังจากที่เราเรียนในสนามนะครับ เราจะไปเข้าป่าจริงๆ ไป trail กันจริงๆ โอ้ได้เข้าเกียร์2เลยเว้ย <laughs> เริ่มเข้ามา trail นะครับ อันนี้ยังทางลาดอยู่ <laughs> เริ่มคุ้นเคยอาการเนี่ยเขาเวลาเทโค้งแล้วเปิดคันเร่งแรงให้ล้อมันปัดนะครับ <laughs> มันมีอาการนะ แต่แบบมันเป็นอาการที่เรารู้สึกว่า รถมันเอาอยู่อะ รู้ว่าล้อหลังมันปัดปิ้นดิฟออกไปนะครับ เนี่ย โอ้โหมัน <laughs> ไม่เห็นภาพที่ล้อหลังนะ ถ้ามีคนถ่ายข้างหลังนี่น่าจะเท่น่าดูหรือเปล่าวะ <laughs> เหมือนผมแอบตระหนักได้อย่างหนึ่งนะ วันนี้ที่นั่งฟังมานะครับ ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเนี่ย ทางครูฝึกจะบอกตลอดนะครับ ว่าล้อหลังเบรกหลังเปรียบเหมือนหางเสือนะครับ ของเรือ ถ้าเราเข้าใจมันคือล้อหลังขี่ enduro ล้อหลังมันต้องตะกุยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเปิดคันเร่งแรงไปสลิปหรือว่าอะไรก็ว่าไปนะครับ มันจะมีอาการออกมาตลอดเวลา ส่วนตัวผมรู้สึกตระหนักได้ว่าถ้าเกิดใช้ความรู้สึกเหมือนขี่เจ็ตสกีอ่ะเปิดคันเร่งไปเลย แล้วเราแบบ ใช้เท้าใช้การ balance บนตัว รถนะครับ ให้มันอยู่มันก็ไปของมันได้นะ โดยที่ล้อหลังมันเนี่ยสำคัญคือล้อหลังต้องล้อหน้าและหลังมันติดพื้นตลอดเวลา แต่มันจะลื่นหรือมันจะอะไรเราก็เหมือน เขาเรียกว่าสร้าง balance สู้มันไป มันก็เลยจะทำให้เราขับแล้วไม่เหนื่อยนะเนี่ย <laughs> แต่ที่ผมเป็นคนที่ขี่กลัว enduro มากเพราะผมจะกลัวคำว่า พอมันสลิปแล้วเราจะเก่งเราจะกลัวนี่เดี๋ยวเราจะลงเข้าไปข้างใต้นี่นะครับ แปลรูปสวยๆ โอ้ผมเห็นถนนอย่างนี้แล้วนึกถึงอินเดียตอนนั้นที่ไปขี่เลยนะ <laughs> แต่นี้เรียบกว่าหน่อย โอ้ ลึกเปล่าวะ เฮ้ยลึกนี่หว่า เฮ้ย โอ้ การขี่ในน้ำมันเหมือนมันก้าวข้ามความกลัวนะเพราะเราจะไม่เห็นอะไรที่อยู่ในน้ำเลย โอ้ยวันนี้เป็นกิจกรรมที่สนุกมากนะผมขอรีบๆหน่อยเพราะแบตเตอรี่ผมกำลังจะหมดละ ต้องรีบพูดก่อนวันนี้ก็ถือว่า เป็นกิจกรรมดีๆนะครับต้องขอขอบคุณทาง BMW Motorrad นะครับ ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย Enduro มันสนุกอย่างนี้นี่เอง และอย่างหนึ่งคือทำให้เราเข้าใจและรู้จักกับรถ BMW R1250 GS มากขึ้นนะครับ ว่ารถมัน สนุกขนาดไหน โอ้โหดูดิ เมื่อกี้ GoPro แบตหมดไปนะครับก็จบกิจกรรมไปเรียบร้อยแล้วหลายคนคงจะบอกว่าแม่วันนี้ผมมีคอนเทนต์หรือเปล่าวันนี้ไม่อยากจะบอกว่าขี่แบบเนียนเลยนะวันนี้แบบเหมือนได้เปิดประสบการณ์แล้วก็ได้ทำความเข้าใจกับการขี่ Enduro ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยของ BMW Motorrad นะครับซึ่ง มีโอกาสอยากจะมาลองเลเวล2เพราะวันนี้เป็นรอบของสื่อนะครับซึ่งถ้าเกิดลูกค้า BMW Motorrad เนี่ย เขาก็จะเปิดให้เข้ามาเรียนด้วยอย่างนี้นะแต่อาจจะต้องติดต่อทางโชว์รูมติดต่ออะไรบ้างแต่ตอนนี้ผมมาในรอบสื่อซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆดีจริงๆกับ BMW R1250 GS นะครับ เอ๊ะ อันนี้ สุภสิทธิ์ได้ไหมครับ ชี้นก
อ๋อชี้นกเป็นนกฮะ
ชี้นกชี้ไม้
เป็นไม้ฮะ
ชี้สุ
เป็นหมาฮะ
ชี้ตา
เป็นเสือคุณผู้ชม
<laughs> โอเควันนี้เรื่องราวเดินมานะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้า
เหลือชี้ฟ้าเป็นพริกพี่
ชี้ฟ้า
เป็นพริก
<laughs> ยังจะไปต่อโอเควันนี้เรื่องราวเดินมานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ